การพัฒนาบุคลิกภาพ การขายที่ทรงพลัง เป็นจุดเริ่มต้นครับ ที่ เราจะ ปิดการขาย แน่นอนครับในแง่ของการนำเสนอขาย การเจรจาต่อรอง การค้นหาความต้องการของลูกค้านะครับ การทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ เกิดความสนใจ และตอบคำถามข้อจำกัดที่ลูกค้าอยากรู้ได้ ก็จะนำไปสู่กระบวนการปิดการขาย แต่แน่นอนครับทุกอย่างคือคุณลักษณะหรือบุคลิกภาพการขายของนักขายครับ ลูกค้าจะสัมผัสได้ว่านักขายนั้นมีพลังในการขายมากแค่ไหน และหากจะ ดำเนินการขายไปถึงตรงจุดปิดการขายนั้น เราควรจะพัฒนาบุคลิกภาพอะไรบ้างครับ อันดับแรกเลยครับเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นใจ I can do เราทำได้ครับ หากนักขายไม่ได้มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองจะขายได้ การขายก็จะไม่เกิดขึ้น การปิดการขายยิ่งห่างไกลออกไปครับ แต่แน่นอนครับ การที่บอกว่าเราทำได้เพียงเดียวไม่พอครับ เราต้องมีความรู้สึก หรือ มุ่งมั่นกับเป้าหมาย การปิดการขายของเราครับ เพื่อยอดขายที่เป็นประโยชน์กับตัวเรา ดังนั้นเป้าหมายเป็นความรับผิดชอบของเราครับ หลายคนที่เป็นพนักงานขายในองค์กรต่างๆ อาจจะมองว่าเป้าหมายเป็นสิ่งที่ผู้จัดการให้มาเป็นเป้าหมายขององค์กร แต่จริงๆแล้วนักขายคุณภาพ มองเป้าหมายยอดขายเป็นของตัวเองครับ นั้นรับผิดชอบกับเป้าหมายของตัวเอง คุณจ้างตัวคุณเองทำงานครับ ความหมายนี้ต้องการจะสื่อว่าจริงๆแล้ว รายได้จากการขาย ความสำเร็จจากการขาย มาจากการเป็น ownership ความเป็นเจ้าของการขายนั้น ด้วยตัวเราเองครับ ก็เปรียบเสมือนกับเราจ้างตัวเองครับให้ทำงานครับ เมื่อไหร่ที่นักขายมีวิญญาณของการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ถึงแม้จะเป็นแค่ยูนิตการขาย แต่เรามีวิญญาณของการเป็นเจ้าของธุรกิจครับ ก็จะทำให้ พลังในการขายของเรา ทำให้ลูกค้าสัมผัสได้ครับ ต่อมาครับเราต้องกระตือรือร้นครับในการเรียนรู้ ความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ของนักขายเพื่อจะทำให้นักขายเห็นภาพว่า การที่เรายังปิดการขายไม่ได้ ไม่ใช่สินค้าบริการของเราไม่ดี ไม่ใช่คู่แข่งดีกว่าเรา และไม่ใช่ว่าเราขายไม่โอเคครับ แต่เป็นเรื่องของการที่เรายังไม่พร้อมกับการขายของเรา การเรียนรู้ครับที่จะทำให้มาเสริมจุดที่เราสามารถที่จะดำเนินการขายได้อย่างมีคุณภาพนำไปสู่การปิดการขายของเราเป็นหัวใจสำคัญครับ เวลา เป็นสิ่งที่สำคัญที่มีคุณค่าเป็นอย่างมาก นักขายที่มีคุณภาพมักจะไม่ปล่อยให้สูญเสียเวลาไปครับ เพราะเวลาต่างๆเหล่านั้นจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้ครับ การที่นักขายขาดความกระตือรือร้นและปล่อยเวลาในแง่ของช่วงจิตตก เสียเวลาเปล่าครับ แน่นอนครับการถูกปฏิเสธ หลายคนครับก็จะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี อันนี้เป็นปกติ แต่นักขายที่มีคุณภาพมีบุคลิกภาพที่ดี จะไม่ได้ทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่จิตตกหรือแย่ นานเกินไปนักครับ ไม่ได้ห้ามครับหากเราจะรู้สึกท้อบ้าง แต่นักขายที่มีพลังเขาจะเริ่มต้นใหม่ครับ เพราะกระบวนการขายเป็นเกมตัวเลขครับ เปิดไม่เท่ากับปิด ความหมายคือเปิดร้อยเราอาจจะไม่สามารถปิดได้ร้อยครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะเสียไปกับลูกค้าที่เราปิดไม่ได้ เราไม่ควรเสียครับ ลูกค้าปิดไม่ได้คือสิ่งที่เรายังมีลูกค้ารายใหม่รออยู่ครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะควรจะใช้ในแง่ของการปิดการขายคือมุ่งมั่นไปกับการสร้างโอกาสในการขาย ความคิดความรู้สึกครับ สะท้อนพฤติกรรมครับ ต้องการจะสื่อว่านักขายครับ การที่เราบอกว่าเราขายไม่ได้หรอก ของมันยากเกิน หรือสินค้าสู้คู่แข่งไม่ได้ หรือจริงๆลูกค้าสนิทกับคู่แข่งขัน สิ่งเหล่านี้ครับเป็นข้อเท็จจริง และเป็นกรอบความคิดของเรากับเรื่องนั้นด้วยครับ นักขายที่มีคุณภาพ มีพลังในการขาย ความคิดความรู้สึกของเขาจะเป็นเชิงบวกต่อตัวเองต่องานขายครับ แน่นอนครับลูกค้าสนิทกับคู่แข่งขัน แต่เขาสามารถที่จะเพิ่มคุณค่าในการนำเสนอของตัวเองได้ ทำให้ลูกค้าเห็นคุณค่าที่ตอบสนองความต้องการ ของเขา เมื่อเทียบกับคู่แข่งได้ครับงั้นความคิดต้องเชื่อมั่นตัวเอง ความคิดเกี่ยวกับสินค้าบริการ ของเรามีคุณภาพ ความคิดเกี่ยวกับลูกค้า ลูกค้ามีความต้องการ และเราต้องค้นหาให้พบครับ สุดท้ายครับบุคลิกภาพของนักขายหรือการขายที่ทรงพลังนั้นคือต้องทะเยอทะยานสู่ความเป็นเลิศด้านงานขาย การทะเยอทะยานนี้หลายคนอาจจะมองเป็นเชิงของการที่ เหมือนกับ พยายามทำนู่นทำนี่จริงๆไม่ใช่ครับทะเยอทะยานหมายความว่าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในงานขายในสไตล์เราครับ งั้นการพัฒนาบุคลิก งานขาย เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราควรเริ่มต้นครับ เป็นการปรับพื้นฐานถ้ามองเป็นโครงสร้างของบ้านหรืออาคารเราเรียกว่าการลงเสาเข็มให้แม่นครับ และเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่กระบวนการขาย พร้อมกับสามารถที่จะดำเนินการปิดการขายได้อย่างเหนือชั้นครับ